นี่ดีม แกทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่กวาดใบไม้ช่วยบิว
เออนะ ฉันเลือกแม่แบบอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ทำไมกวาดอยู่คนเดียวล่ะ เพื่อนไปไหนหมด เด็กสมัยนี้ไม่ใส่ใจอะไรเลย วันๆเอาแต่เล่นมือถือ เธอโชคดีแล้วล่ะ ที่ไม่มีมือถือใช้อย่างพวกเขา ไม่งั้นก็คงเป็นไปกับพวกเขาด้วย
พวกแกดูนี่
หูยโทรศัพท์ใหม่อ่ะ แกโหลดแอปหมดหรือยังอ่ะ
ยังเลยแกโทรศัพท์ใช้ไม่ค่อยเป็นเลยอะ
เฮ้ยแกหน้าจอแตกหมดเลยอ่ะ ทำไงดี
นึกว่าอยู่ที่ไหนมานั่งหน้างออยู่นี่เอง ไหนขอฉันดูซิ หืม ยังใช้ได้อยู่นี่ เดี๋ยวฉันใส่รหัส ไวไฟ ให้นะ อืม ไม่ต้องคิดมากนะ ถือว่าได้โทรศัพท์ใหม่ ฉันไปแล้ว
อุ๊ยสวย มุมนี้ก็สวยอ่ะ
แกดูมันดิตั้งแต่มันมีโทรศัพท์มันไม่มาทำงานช่วยเราเลยอะ
เออ ทำทำไปเถอะ
เอาละนักเรียนการบ้านที่ครูสั่งไว้ถ้าทำเสร็จแล้วก็ มาส่งนะครับใครยังไม่เสร็จก็รีบทำให้เสร็จนะครับผม อืมดีมาก ทำให้เสร็จนะครับ สนใจเรียนหน่อย
เออ อันนี้สวย เออ พอดีพอดี ครูคะสวัสดีค่ะ
บิว การบ้านที่สั่งไว้นะเสร็จหรือยัง
เออ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
มัวเล่นแต่มือถืออยู่นั่นแหละ สนใจการเรียนบ้างนะ
อุ๊ยครูคะ พอดีเพื่อนโทรมาค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
ได้แล้วบ่ของเฮานั่น
ได้แล้วเด้นี่
มีรอยนี้คือเก่าบ่
รอยนี้คือเก่าล่ะ
อย่าลืมส่งลิงก์เฮาเด้อ
เออเออ
ฝีมือดีนี่ วันหลังทำมาอีกนะ
พวกเธอทำอะไรกัน
เฮ้ยครูมา
บิวอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่พวกเธอทำอะไรกันบอกครูมาเดี๋ยวนี้ เป็นเพ่อมือถือใช่ไหมที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้
คุณครูคะ หนูขอมือถือคืนหน่อยค่ะ
ไม่ให้
ครูคะ บิวไปไหนอะคะ หนูว่าจะเอาเงินมาให้ค่ะ
นี่ครูถามจริงเถอะ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยทำไมถึงให้เงินให้ทองกันด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณครู ตั้งแต่บิวได้มือถือมา บิวก็พยายามศึกษาหาความรู้เรื่องการสร้างแม่แบบวิดีโอ เพื่อลงใน TikTok Facebook เพราะทำแล้วสามารถขายให้กับคนอื่นได้ จนตอนนี้บิวมีเงินให้แม่ใช้หนี้ที่จะต้องซื้อมือถือใหม่แทนเพื่อน อีกอย่างบิวก็ยังพาพวกหนูใช้มือถือเท่าที่จำเป็น เล่นโซเชียลอย่างรู้เท่าทัน ใช้มันอย่างมีคุณค่า ไม่ให้โซเชียลเปลี่ยนตัวเราไปในทางที่ไม่ดีค่ะ